วันนี้เรามีเอ่อแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ สถานการณ์แถว ๆ ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ มีข้อกล่าวอ้างนะคะว่ากำลังเกิดความปั่นป่วนบางอย่างในฝั่งกัมพูชา ซึ่งมันสืบเนื่องมาจากเอ่อมาตรการช่วยเหลือของรัฐบาลไทยที่มีต่อคนไทยในพื้นที่นั้นนะคะ คือเรื่องมันเริ่มมาจากที่รัฐบาลไทยอนุมัติงบช่วยเหลือคนไทยแถบชายแดน บวกกับมีโครงการเอ่ออย่างคนละครึ่ง plus ที่กำลังจะออกมาเนี่ยแหละค่ะ นโยบายภายในของไทยเราเนี่ยแหละค่ะ กลับส่งผลสะเทือน
ข้ามพรมแดนไปเลย
ใช่ค่ะ ไปกระทบความรู้สึกของประชาชนชาวกัมพูชาที่อยู่ใกล้ ๆ จนกลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมา เปิดประเด็นมาเนี่ยดูเหมือนว่าสถานการณ์ฝั่งกัมพูชาเอ่อค่อนข้างจะเข้าขั้นวิกฤตเลยนะคะ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะ
ครับ เขาเรียกว่าวิกฤตสามประสาน ที่กำลังส่งผลกระทบอย่างหนักต่อผู้นำกัมพูชาเลย ปัจจัยแรกเป็นเรื่องการดำเนินการจากต่างประเทศเลย ที่จะปราบปรามเครือข่ายอาชญากรรม เชื่อมโยงไปถึงกลุ่มธุรกิจที่ชื่อ Prince Group นะครับ แล้วก็มีบุคคลที่ชื่อเฉินจื้อ โดยระบุว่าเป็นคนใกล้ชิดผู้นำกัมพูชาทั้งอดีตและปัจจุบันเลย แล้วก็มีการอ้างถึงการอายัดทรัพย์สินมูลค่ามหาศาลในหลายประเทศนะครับ
อายัดเยอะไหมคะ
โอ้โห เยอะมากครับ ทั้งในรูปเอ่อสกุลเงินดิจิทัล แล้วก็ทรัพย์สินอื่น ๆ ในสหรัฐ ฮ่องกง สิงคโปร์ อังกฤษ รวม ๆ แล้วเนี่ย คิดเป็นมูลค่าหลายพันล้านเหรียญสหรัฐเลยนะครับ
โห หลายพันล้านเหรียญ
ครับ นี่คือการตัดเส้นเลือดใหญ่ หรือท่อน้ำเลี้ยงสำคัญเลยของกลุ่มอำนาจในกัมพูชา ที่เขาเรียกว่าระบอบฮุนนั่นแหละครับ
โห มูลค่ามหาศาลขนาดนั้นเลยนะคะ การถูกตัดแหล่งทุนขนาดนี้เองที่มองว่าเป็นแรงกดดันสำคัญจากนานาชาติ
ถูกต้องครับ นั่นคือแรงกดดันแรก ส่วนอันที่สองคือปัจจัยภายใน เป็นปัญหาเศรษฐกิจภายในประเทศครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดจากการดำเนินนโยบายชาตินิยม จนส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจจริงๆ
ค่ะ
โดยเฉพาะการตัดสินใจปิดด่านชายแดนกับไทย อ้างข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์ของไทยเลยนะครับ
อ้างจากฝั่งไทยเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ว่ามูลค่าการค้าชายแดนไทยกัมพูชาในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยลดลงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
นี่แทบจะเป็นศูนย์เลยนะคะ
ใช่ครับ เหลือแค่ประมาณ สิบ ล้านบาทเองนะครับ จากที่เคยเป็นหลักหมื่นล้านบาท เป็นการพิสูจน์ให้เห็นเลยว่า เศรษฐกิจชายแดนของกัมพูชาเนี่ยพึ่งพาการค้ากับไทยมากขนาดไหน นอกจากนั้นองค์กรการเงินระหว่างประเทศ อย่าง ไอ เอ็ม เอฟ แล้วก็ เอ ดี บี ธนาคารพัฒนาเอเชียเนี่ย มีการปรับลดคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจหรือ จี ดี พี ของกัมพูชาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงด้วย
ค่ะ
ซึ่งอันนี้มันก็ยิ่งตอกย้ำภาพปัญหาเศรษฐกิจภายในเข้าไปอีกครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือมีทั้งแรงกดดันเรื่องเงินเงินทองทองจากข้างนอก แล้วก็มีปัญหาเศรษฐกิจข้างในที่ส่วนหนึ่งก็มาจากการปิดด่าน แล้วผลลัพธ์ของสองแรงกดดันนี้คืออะไรคะ
ครับ ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือว่าแรงกดดันทั้งสองด้านนี้แหละครับ มันทำให้เกิดความตื่นตระหนก แล้วก็เกิดปรากฏการณ์ต่างๆ ตามมา ซึ่งอธิบายผ่าน ห้า ปรากฏการณ์ที่เขาชี้ว่าเป็นอาการเอ่อคลั่งหรือแพ้ภัยตัวเองของระบอบการปกครองนั้นครับ
น่าสนใจมากค่ะ ห้า ปรากฏการณ์ที่ว่ามีอะไรบ้างคะ ปรากฏการณ์แรกที่เขาใช้คำว่ายอมจำนนนี่ฟังดูแรงทีเดียวนะคะ มันหมายถึงอะไรในบริบทนี้คะ
ครับคำว่ายอมจำนนในที่นี้เขาใช้ในเชิงเปรียบเทียบนะครับ ไม่ใช่แบบยอมแพ้สงครามอะไรแบบนั้น แต่เป็นการเปรียบเปรยถึงสถานการณ์ที่เขาบอกว่า เหมือนการยอมจำนนต่อความจริง ว่าเออรัฐบาลที่พัฒนาแล้ว หรือรัฐบาลเพื่อนบ้านเนี่ยเขาดูแลประชาชนของเขายังไง ในขณะที่เขาอ้างว่ารัฐบาลกัมพูชาดูเหมือนจะเอ่อทอดทิ้งประชาชนที่ชายแดน รัฐบาลไทยกลับอนุมัติงบประมาณถึง หมื่นห้าร้อยสิบห้า ล้านบาทนะครับ เพื่อช่วยเหลือครัวเรือนไทย เกือบ สามแสน ครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดน ถ้าครัวเรือนไทยต้องอพยพเกิน แปด วัน จะได้เงิน ห้าพัน บาท ถ้าไม่เกิน เจ็ด วันได้ สองพัน บาท
ค่ะ
นี่ยังไม่รวมเงินเยียวยาอื่น ๆ อีกสำหรับผู้เสียชีวิตหรือทุพพลภาพ ซึ่งอาจจะสูงกว่านี้อีก ภาพคนไทยไปเข้าคิวรับเงิน หรือบางคนได้รับเงินโอนเข้าบัญชีผ่านพร้อมเพย์เลยเนี่ย มันกลายเป็นภาพที่แบบตอกย้ำความแตกต่างในการดูแลประชาชนอย่างเห็นได้ชัดเลย เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเหมือนการเป็นการตบหน้าระบอบการปกครองในกัมพูชาอย่างจังเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ คือการช่วยเหลือของไทยตามปกติกลายเป็นตัวเปรียบเทียบที่ทรงพลังโดยไม่ได้ตั้งใจ ในมุมมองของแหล่งข่าวนี้ แล้วปรากฏการณ์ที่สองที่ว่าเสียขวัญ หรือที่เขาใช้คำภาษาอังกฤษว่า the collapse อะคะ มันเกี่ยวข้องกันยังไงคะ
เขาระบุว่ามีงบประมาณเตรียมไว้ถึง สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาทนะครับ
สี่หมื่นสี่พัน ล้าน
ใช่ครับ ให้กับประชาชน ยี่สิบ ล้านสิทธิ์ เป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่คนไทยก็รอคอยกันอยู่ มันก็ทำให้เกิดความรู้สึกคึกคัก คนมีเงินใช้จ่าย ร้านค้าก็ขายของได้ อะไรแบบนี้นะครับ ตั้งข้อสังเกตว่า ชาวกัมพูชาจำนวนไม่น้อย โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดน เคยถูกปลูกฝังแนวคิดชาตินิยม ว่าตนเองเหนือกว่าไทย หรือใช้คำว่าโดนสปอยด้วยลัทธิคลั่งชาตินะครับ
ค่ะ
พอหันมาเห็นภาพความเป็นจริง ที่คนไทยได้รับประโยชน์ต่างๆ ทั้งเงินเยียวยาโดยตรง ทั้งโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างคนละครึ่งเนี่ย ในขณะที่ฝั่งตัวเองกำลังลำบากกำลังมีปัญหาเศรษฐกิจจากการปิดด่าน ก็เกิดความรู้สึกเอ่อเสียขวัญกำลังใจ เกิดอาการที่เขาเรียกว่าตาร้อน หรือการล่มสลายทางขวัญกำลังใจ เพราะความจริงที่เห็นมันสวนทางกับสิ่งที่เคยถูกบอกเล่ามาครับ
มันเหมือนกับว่าความเป็นจริงเรื่องปากท้องเรื่องคุณภาพชีวิตมันเริ่มมีพลังมากกว่าวาทกรรมที่เคยถูกสร้างขึ้นมานะคะ น่าคิดมากๆค่ะ แล้วเรื่องนี้ก็นำไปสู่ปรากฏการณ์ที่ สาม ที่รุนแรงที่สุดเลย คือการแปรพักตร์หรือ defection มันเกิดอะไรขึ้นตามที่เขารายงานค่ะ
อันนี้เป็นประเด็นที่เขาเน้นย้ำเลยนะครับ ว่าเป็นไฮไลท์ที่สะท้อนสถานการณ์ได้รุนแรงที่สุด หลังจากข่าวเรื่องเงินเยียวยา พันห้าร้อย ล้านของไทย แล้วก็เรื่องโครงการคนละครึ่ง plus มันแพร่ออกไปเนี่ย เขาอ้างว่ามีรายงานหรือกระแสข่าวมาว่าประชาชนชาวกัมพูชาบางส่วนในพื้นที่ชายแดน พอเห็นคนไทยได้รับเงิน ก็เริ่มแสดงความไม่พอใจอย่างเปิดเผยเลย
แสดงออกเลยเหรอคะ
ใช่ครับ มีการโวยวายเรียกร้องให้รัฐบาลของตัวเองช่วยเหลือบ้าง ตั้งคำถามทำนองว่า แล้วเงินช่วยเหลือของพวกเราล่ะอยู่ไหนอะไรแบบนี้ครับ แต่จุดที่น่าประหลาดใจแล้วก็เรียกว่าน่าอสูที่สุดก็คือ มีการอ้างว่ามีคนกัมพูชากลุ่มหนึ่ง ถึงกับเดินทางไปที่ชายแดนฝั่งไทยเลยนะครับ เพื่อไปร้องขอเงินช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ไทย
อ้าว แล้วเขาให้เหตุผลว่ายังไงคะ
ก็คือเขาบอกว่าก็ในเมื่อชื่อโครงการช่วยเหลือมีคำว่าไทยกัมพูชาอยู่ด้วยทำไมคนกัมพูชาจะไม่มีสิทธิ์ได้รับบ้างล่ะ
มีการอ้างแบบนั้นจริงๆเหรอคะ นี่เป็นข้อกล่าวอ้างที่ค่อนข้างแรงมากเลยนะคะ
ใช่ครับ เขาตีความปรากฏการณ์นี้ว่าเป็นการแปรพักตร์ทางอุดมการณ์ defection คือเป็นภาวะที่ความต้องการทางเศรษฐกิจ หรือเงินในกระเป๋าเนี่ย มันมีน้ำหนักเหนือกว่าแนวคิดชาตินิยมที่เคยถูกปลูกฝังไว้ จนถึงขั้นที่เขาใช้คำว่า ต้องหันไปพึ่งพา หรือขอทานจากฝ่ายที่รัฐบาลตัวเองพร่ำบอกให้เกลียดชังนะครับ
เป็นมุมมองที่แหลมคมแล้วก็รุนแรงมากจริง ๆ ค่ะ แล้วผู้นำกัมพูชามีปฏิกิริยาตอบสนองต่อเรื่องราวเหล่านี้อย่างไรบ้างคะ ตามปรากฏการณ์ที่ สี่ ที่แหล่งข่าวเรียกว่า คลั่งหรือ the panic
เขาอธิบายว่าเป็นการตอบสนองด้วยความตื่นตระหนกหรืออาการคลั่งเลยครับ เขาชี้ว่าแทนที่ทางการจะหาทางแก้ไขปัญหาปากท้อง ให้ประชาชน ซึ่งเขาก็บอกว่าอาจจะทำได้ยากแล้วล่ะ เพราะขาดสภาพคล่องจากปัญหาที่ว่าไปตอนต้น สิ่งที่ระบบการปกครองกัมพูชาทำอย่างแรกเลย คือพยายามปิดข่าว สั่งสื่อในประเทศไม่ให้นำเสนอเรื่องนี้
ค่ะ
กล่าวหาว่าเป็นข่าวปลอม หรือเป็นฝีมือของสื่อไทยที่ต้องการบิดเบือน อย่างที่สองคือการใช้มาตรการรุนแรงขึ้น อ้างรายงานจาก Human Rights Watch นะครับว่า ทางการกัมพูชามีการจับกุมประชาชนของตัวเองอย่างน้อย สิบหก คน
จับประชาชนตัวเอง
ใช่ครับ ด้วยข้อหาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความขัดแย้งชายแดนบนโซเชียลมีเดีย ซึ่งผู้พูดในคลิปตีความว่านี่คือการพยายามปิดปากประชาชนที่เริ่มตั้งคำถาม หรือที่เขาเรียกว่าตาสว่างนั่นนะครับ
ดูเหมือนเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะคะ ด้วยการปิดกั้นเบี่ยงเบนประเด็น แทนที่จะจัดการกับต้นตอของความไม่พอใจตามที่แหล่งข่าวกล่าวอ้าง แล้วนอกจากการปิดข่าวจับกุมมีอะไรอีกไหมคะ
มีอีกครับยังกล่าวถึงการที่ผู้นำกัมพูชาออกมาแสดงท่าทีแข็งกร้าว ยืนยันว่าจะไม่มีการเจรจาเรื่องการเปิดด่านชายแดนกับไทย โดยอ้างว่าไทยเป็นฝ่ายปิดเอง ก็ต้องเป็นฝ่ายเปิดเองสิอะไรทำนองนั้น นี่เป็นการแสดงท่าทีเพื่อกลบเกลื่อนปัญหาภายใน แล้วก็รักษาฐานเสียงกลุ่มชาตินิยมมากกว่าจะเป็นการหาทางออกที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนจริง ๆ ครับ
เข้าใจสถานการณ์ตามมุมมองของแหล่งข่าวแล้วค่ะ คือแทนที่จะแก้ปัญหากลับยิ่งแสดงท่าทีแข็งกร้าวเข้าไปอีก แล้วปรากฏการณ์สุดท้ายคืออะไรคะ ที่เรียกว่าจุดเชื่อม หรือ the kicker อะไรคือบทสรุปของเรื่องนี้
ครับ นี่คือจุดที่เขาเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกันเลยนะครับ เขาให้เหตุผลว่าที่ผ่านมาเนี่ยผู้นำกัมพูชาพยายามปลูกฝังความรู้สึกชาตินิยม สร้างวาทกรรมต่อต้านหรือเกลียดชังไทย ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นชาตินิยมแบบปลอมๆ
ป ปลอมๆเหรอคะ
ใช่ครับ เพราะในทางปฏิบัติแล้ว เศรษฐกิจในพื้นที่ชายแดนของกัมพูชา กลับต้องพึ่งพาการค้ากับไทยอย่างมาก หรือยืมจมูกไทยหายใจอย่างที่ว่าไปนะครับ ทีนี้พอผู้นำกัมพูชาเลือกที่จะปิดด่าน ซึ่งเป็นการตัดสินใจทางการเมือง เพื่อสร้างคะแนนนิยม มันก็ส่งผลให้การค้าชายแดนทรุดตัวลง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ประชาชนในพื้นที่ก็เดือดร้อนทันที บทสรุปที่เขาให้ไว้หรือ The Kicker ก็คือว่า ตอนนี้เนี่ยประชาชนชาวกัมพูชา โดยเฉพาะที่ชายแดน ได้เห็นกับตาแล้ว ว่าสวัสดิการที่เป็นรูปธรรม เงินช่วยเหลือที่จับต้องได้ที่รัฐบาลไทยมอบให้ประชาชนของตนนั้น มันสำคัญต่อชีวิตจริงมากกว่า แนวคิดชาตินิยม หรือความภาคภูมิใจในมรดกโลกที่รัฐบาลของตนเคยพยายามป้อนให้ มันจึงนำไปสู่ภาวะที่เขาเรียกว่า ระบอบการปกครองนั้นกำลังแพ้ภัยตัวเองจากนโยบายและการกระทำของตัวเองครับ
แต่กลับส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจปากท้องของประชาชนกำลังเกิดผลย้อนกลับอย่างรุนแรง เมื่อประชาชนเกิดการเปรียบเทียบชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเอง กับคนในฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน ที่มีมาตรการช่วยเหลือจากรัฐที่ชัดเจนแล้วก็จับต้องได้มากกว่า ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นี่อาจจะเป็นตัวอย่างของความล้มเหลว ของโมเดลการปกครองที่เน้นวาทกรรมชาตินิยมเป็นหลัก แต่กลับไม่สามารถตอบสนองความต้องการพื้นฐาน และก็ความเป็นอยู่ที่ดีทางเศรษฐกิจให้ประชาชนได้จริง เพราะเกิดการเปรียบเทียบขึ้นอย่างชัดเจน กับการบริหารจัดการของไทย ที่ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาภายในของเราเองนะครับ แต่ในกรณีนี้นโยบายที่เน้นสวัสดิการประชาชน กลับกลายเป็นปัจจัยที่มีอิทธิพลข้ามพรมแดนไปโดยไม่ได้ตั้งใจ ประกอบกับแรงกดดันทางภูมิรัฐศาสตร์และการเงินระหว่างประเทศกำลังบีบคั้นผู้นำกัมพูชาอยู่แล้ว ทั้งจากภายนอกและภายในครับ
เอาละค่ะ ถือว่าเราได้เจาะลึกลองมาสรุปประเด็นสำคัญที่เราได้สำรวจกันในวันนี้อีกครั้งนะคะ มีอะไรที่โดดเด่นเป็นพิเศษบ้าง
จากข้อมูลและมุมมองที่นำเสนอมีข้อสังเกตหลักๆ ที่น่าสนใจตามนี้ครับ ข้อแรกเลย ผู้นำกัมพูชากำลังเผชิญแรงกดดันหนักหน่วงสองด้านพร้อมกัน คือแรงกดดันจากภายนอกผ่านปฏิบัติการปราบปรามอาชญากรรม การอายัดทรัพย์สินมหาศาลที่เชื่อมโยงกับกลุ่ม Prince Group และเฉินจื้อ และแรงกดดันจากภายในคือวิกฤตเศรษฐกิจ โดยเฉพาะผลกระทบจากการปิดด่านทำให้การค้าชายแดนกับไทยที่เคยเป็นเส้นเลือดใหญ่เนี่ยทรุดตัวลงอย่างหนักเลยครับ ข้อ สอง มาตรการช่วยเหลือของรัฐบาลไทยทั้งเงินเยียวยาครัวเรือนชายแดน หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า ล้านบาท แล้วก็โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างคนละครึ่ง plus เป็นปัจจัยที่ไปเน้นย้ำให้เห็นถึงความแตกต่างด้านสวัสดิการการดูแลประชาชนอย่างชัดเจนโดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อเทียบกับสถานการณ์ของประชาชนในฝั่งกัมพูชา
ค่ะ
ข้อ สาม มีการกล่าวอ้างในคลิปถึงปฏิกิริยาความไม่พอใจ และก็การเรียกร้องความช่วยเหลือที่เอ่อผิดปกติจากชาวกัมพูชาบางส่วนบริเวณชายแดน เช่น การตั้งคำถามถึงเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลตัวเอง หรือกระทั่งการไปร้องขอความช่วยเหลือจากฝั่งไทย เป็นการท้าทายแนวคิดชาตินิยมที่ถูกปลูกฝังมา แล้วก็สะท้อนว่าความจำเป็นทางเศรษฐกิจอาจจะมีน้ำหนักมากกว่าอุดมการณ์ไปแล้ว ข้อ สี่ การตอบสนองของทางการกัมพูชาตามที่แหล่งข่าวนี้ระบุ เน้นไปที่การควบคุมสถานการณ์ด้วยการปิดกั้นข่าวสาร กล่าวโทษสื่อไทย และการจับกุมประชาชนที่แสดงความคิดเห็น อันนี้เขาอ้างอิง Human Rights Watch นะครับ รวมถึงการแสดงท่าทีแข็งกร้าวเรื่องการเปิดด่าน มากกว่าที่จะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจหรือความเดือดร้อนของประชาชนโดยตรง และข้อ ห้า การพึ่งพาเศรษฐกิจไทยในระดับสูงของพื้นที่ชายแดนกัมพูชา ประกอบกับนโยบายชาตินิยมที่ส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจตัวเองกำลังทำให้ระบบการปกครองของกัมพูชาสั่นคลอนอย่างหนัก เพราะประชาชนสามารถเปรียบเทียบคุณภาพชีวิตจริงกับฝั่งตรงข้ามได้ ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นภาวะแพ้ภัยตัวเอง แล้วก็มองว่าเป็นชัยชนะของคุณภาพชีวิตของฝั่งไทยในสถานการณ์นี้ครับ
สรุปแล้วการพูดคุยของเราวันนี้ได้พาไปสำรวจมุมมองการวิเคราะห์จากแหล่งข่าวนี้ ที่วาดภาพให้เห็นถึงสถานการณ์ที่ค่อนข้างเอ่อตึงเครียดแล้วก็ซับซ้อนนะคะ บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา โดยชี้ให้เห็นแรงกดดันทั้งภายในและภายนอก ที่ผู้นำกัมพูชากำลังเผชิญ สิ่งที่น่าสนใจก็คือการที่นโยบายภายในประเทศของไทยเราเอง ไม่ว่าจะเป็นเงินช่วยเหลือหรือโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยกลับส่งผลกระทบเป็นระลอกคลื่นข้ามพรมแดนไป อย่างที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้นะคะ ซึ่งเป็นการเน้นย้ำให้เห็นถึงพลังของการรับรู้เรื่องคุณภาพชีวิต สวัสดิการ ที่อาจจะมีน้ำหนักเหนือกว่าวาทกรรมชาตินิยมได้ในสายตาของประชาชนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงค่ะ
ใช่ครับ ประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ จากมุมมองที่นำเสนอก็คือ ปฏิสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่างนโยบายระดับมหภาคของรัฐ ความเป็นจริงทางเศรษฐกิจในระดับพื้นที่หรือจุลภาค แล้วก็การรับรู้หรือความรู้สึกนึกคิดของประชาชน มันชวนให้เราขบคิดต่อไปว่า รูปแบบการบริหารจัดการประเทศที่แตกต่างกันเนี่ย มันส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ แล้วก็ความรู้สึกของผู้คนอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ชายแดน ที่ประชาชนทั้งสองฝั่งสามารถมองเห็น แล้วก็เปรียบเทียบชีวิตความเป็นอยู่ของอีกฝ่ายได้ค่อนข้างชัดเจนเลยครับ
เป็นประเด็นที่ชวนคิดต่อยอดได้จริง ๆ ค่ะ และนี่คือสิ่งที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปขบคิดกันดูนะคะ จากมุมมองและข้อมูลที่เราได้สำรวจกันในวันนี้ นอกจากเหตุการณ์เฉพาะหน้าที่แหล่งข่าวนี้กล่าวถึงแล้วเนี่ย การที่ประชาชนในประเทศหนึ่ง รับรู้ถึงความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสวัสดิการที่ชัดเจน เมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน มันอาจส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพภายในประเทศนั้นๆ หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศในระยะยาว ได้อย่างไรบ้างคะ
เป็นคำถามที่สำคัญแล้วก็น่าติดตามมากครับ เพราะมันชี้เห็นว่าปัจจัยเรื่องปากท้อง คุณภาพชีวิต แล้วก็สวัสดิการเนี่ยสามารถกลายเป็นประเด็นที่มีนัยสำคัญต่อความมั่นคง แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้ไม่น้อยไปกว่าปัจจัยทางการเมือง หรือการทหารที่เรามักจะให้ความสำคัญกันเลยทีเดียวครับ